ความพยายามไม่ช่วยอะไรวันละเวลาก็ล่วงเลยไปได้แต่วังได้แต่ฝันจะอยู่ในสายตาสักครั้งเธอแค่เพียงมองคำ้คำคามกันไปเมื่อฉันละหายและกลายเป็นไอแค่หยดฝนแค่ฝุ่นพงที่ถูกลมพัดเปลวผ่านไปเท่า

จึงจะเข้าใจได้ยินคำวา <c oughs> ่ารักทางมันจะยาวจะไกลมีวันถ้าฉันรู้ถึงไปทางที่ไปแต่มันทอ้อและวันไวเ <c oughs> มื่อยิ่งเดินยิ่งมองไม่เจอจุดหมายไม่ว่าฉันพูดด้วยคำใด ไม่ว่าฉันใกล้สักแค่ไหนจะอยู่จะไปไม่ต่างกันเธอมองแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยเห็นเธอฟังแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยได้ยนบอกได้ไหมให้ฉันทำไงต้องพยายามสักเท่า เธอจึงจะเห็นและจึงจะเข้าใจใกล้กันแต่เหมือนว่าใกล้สุดขอบฟ้าเอื้อมมือออกไปไม่ถึงเธอสักครั้งจะต้องรักให้มากเท่าไรจึงจะมีความหมายคืน